สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ สองพันยี่สิบหก นะครับ ดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้มีสมาชิกใหม่ก็คือภัณฑารักษ์รับเชิญนะครับมานั่งอยู่ตรงนี้ สำหรับธีมของงานบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่คราวนี้เนี่ยมีชื่อว่านางฟ้าผจญมาร แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับอยากจะขอให้ แต่ละท่านเนี่ยได้แนะนำตัวเองสั้นๆสักนิดหนึ่งเชิญครับ
ครับครับสวัสดีครับผมกุลพัฒน์ยันตราศาสตร์นะครับเป็นสถาปนิกอยู่ที่ต่างประเทศแต่ก็อยู่เมืองไทยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออดุลยา ฮุนตระกูลค่ะ เอ่อ เป็น curator แล้วก็ผู้อำนวยการหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีครับ uh, Remy Jarry. Um, I'm a lecturer, writer, and curator based in uh, based in Bangkok.
อยากจะเริ่มต้นด้วย เรื่องของเนื้อหาหรือธีมงานนะครับ อยากจะถามแต่ละท่านว่า รู้สึกยังไงกับ ชื่อของ นางฟ้าผจญมาร และมุมมองของแต่ละท่านเนี่ย จะมองธีมนี้อย่างไรครับ
<laughs> เอ่อ ก็สำหรับคิมค่ะ นางฟ้าผจญมาร อ่า จริงๆแล้วสิ่งแรกที่คิดถึงคือ เอ่อ ความไม่แน่นอนระหว่างทั้งสองค่ะ คือเพราะว่า เอ่อ ความเป็นนางฟ้าหรือความเป็นมารนั้นอยู่ที่คนนะ อยู่ที่วัฒนธรรม แล้วก็มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆด้วยตามประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นสำหรับคิมงานนี้อยากจะ เอ่อ ค้นหา อ่า พื้นที่ระหว่างค่ะ ระหว่างนางฟ้าและระหว่างมาร
ขอบคุณครับสำหรับผมก็คล้ายกันนะครับในแง่ที่ว่าเราก็ไม่อยากจะเหมือนกับมองโลกก็จะเป็นความดำความขาวนะครับอาจจะมีความตรงกลางแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยแล้วแต่บริบทนะครับเพราะฉะนั้น ธีมนี้พี่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่มีโอกาสทำให้ศิลปินเนี่ยมีการตีความต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านของวัฒนธรรมสมัยก่อน หรือวัฒนธรรมร่วมสมัยนะฮะเรื่องความไม่ว่าจะดีไม่ดีหรือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติหรือเรื่องของมนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยให้มีความ ซับซ้อนมากขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องแค่ว่าเป็นอะไรที่มันชัดเจนนะครับ
ก็ชื่อนั้นสำคัญชะไหนนะครับ การที่เราเลือก สองคำ แล้วก็มี มีประโยคระหว่างก็คือนางฟ้าผจญมาร เราเราอยากให้เกิดข้อถกเถียงนะครับใน ในกลุ่มภัณฑารักษ์ curator นะครับแล้วก็โยงไปถึงศิลปินว่าการมองอย่างเหมารวมซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามองอะไรแบบเหมารวม ในชีวิตปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในโลกที่เต็มไปด้วย ภัยพิบัติการผจญภัยนะครับการเมือง การ ทำกิจกรรมที่รังแกซึ่งกันและกันเรื่องของสีผิวเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ข่าวสารที่เรารับแต่ละวันเนี่ยบางครั้งเราตั้งคำถามว่าอะไรมันจริงหรือไม่จริงเช่นเดียวกับสองคำนี้เลยจ้ะเรากำลังบอกว่าศิลปะสามารถที่จะขับเคลื่อนหรือสะท้อนอะไรกับเหตุการณ์ปรากฏการณ์ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นสองคำนี้เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของความรู้สึกของแต่ละคนซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเรามองว่าการที่เราเอากิจกรรมของบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่มาแสดงที่กรุงเทพกรุงเทพก็เป็นถือว่าเป็นสนามประลองสนามประลองในเรื่องของการแสดงความคิดนะครับปฏิสัมพันธ์นะครับแล้วก็ปะทะสังสรรค์ในเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าช่วงสี่เดือนที่เราจะจัดบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่เนี่ยนะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่อยู่ในพื้นที่ศิลปะ
อืม
แต่มันจะกระจายออกไปในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามห้างสรรพสินค้าหรือที่ต่างๆให้เราเกิดฉุกคิดขึ้นมาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังใช้ชีวิตอย่างไรแล้วศิลปะเนี่ยมีมีส่วนร่วมในชีวิตของเราได้อย่างไรด้วยครับคำถามต่อไปก็คือว่าพอได้รับการทาบทามแล้วเนี่ยนะฮะแต่แต่ละท่านเนี่ยมีมีความรู้สึกยังไงว่าศิลปินที่อยากจะให้มามีส่วนร่วมเนี่ยเขาจะแก้แก้ปัญหาหรือว่านำเสนอกิจกรรมอย่างไรแล้วก็ศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีความโด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงมากมายหรือเปล่าใช่
อืม
ครับครับขอบคุณครับของผมคือเนื่องจากเป็นสถาปนิกด้วยไหมฮะก็จะเน้นเรื่องของอ่าสถาปัตยกรรมหรือเรื่องของเมืองใช่ไหมฮะเรื่องของการใช้ที่ว่างเรื่องชุมชนเรื่องต่างๆนะฮะเป็นเรื่องที่เราสนใจอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเออเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ทำให้ศิลปินที่เขาทำงานเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องของจะเป็นเรื่องของ experience ทางเรื่องเมืองก็ได้ใช่ไหมครับเรื่องของชุมชนหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้ที่ว่างไม่จะเป็นเรื่องของธรรมชาติหรือเป็นสวนใช่ไหมฮะต้นไม้หลายๆเรื่องที่เรารู้สึกเออมันก็มีความสำคัญเข้ามาตรงนี้ได้ด้วยนะฮะก็คิดว่าสนใจผมเนี่ยก็บังเอิญก็คือว่าอย่างที่คุณเรมี่ก็บอกว่าเมืองกรุงเทพก็เป็นเมืองของของเทพใช่ไหมครับในเดียวกันอยู่ที่อเมริกาก็อยู่ลอสแอนเจลิสเป็นเมืองของเทพเหมือนกัน <laughs> ก็กลายเป็น double เทพไปใช่ไหมรู้สึกเออในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเทพไปหมดใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอกมีทั้งหลายแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองโลกเนี่ยให้มันเหมือนเป็นความเป็นจริงมากขึ้นแล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าใช้มุมมองจากเรื่องของการใช้ที่ว่างนะครับเรื่องของชุมชนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ
ครับ
เอ่อสำหรับคิมคือคิมว่าเราต้องการบทสนทนาจากศิลปินที่หลากหลายอยู่แล้ว ศิลปินที่เอ่อมีชื่อเสียงหรือโด่งดัง คิมว่าอันนั้นก็สำคัญเช่นกัน แต่สิ่งที่คิมอาจจะอยากมองหาคือเอ่อเสียงหรือเอ่อวิธีการทำงานจากกลุ่มศิลปินเอ่อที่อาจจะยังไม่ได้มีพื้นที่เพียงพอเอ่อเพื่อที่จะแสดงงานหรือเพื่อที่จะแชร์ความคิดเห็นของตัวเองผ่านงานศิลปะร่วมสมัย เลยคิมมองว่าอยากมองเห็นศิลปินกลุ่มนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาขยายความมาขยายความมาต่อยอดเพื่อที่จะเนี่ยค่ะว่ามาถกกันว่าเมื่อนางฟ้า <laughs> ผจญกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็กลับกันด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์เลยใช่ค่ะอยากมองเห็นกลุ่มศิลปินที่อาจจะไม่ไม่เชิงชายขอบ แต่ว่ากลุ่มที่ควรจะได้พื้นที่ในงานแบบนี้
ผมคิดว่าเรื่องของของความหลากหลายนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มภัณฑารักษ์ที่เราเลือกเนี่ยก็มีอาชีพมีความหลากหลายต่างกันไปนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เมโลดี้โพคอกด้วยนะครับจากไอคอนจากเบอร์มิงแฮมเนี่ยก็พยายามให้เห็นถึงความความต่างรสนิยมแต่ละมุมมองนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าการเปิดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยความมีพหุหรือความหลากหลาย multi discipline เนี่ยมันอาจจะขยายวงไปในเรื่องของศิลปะการแสดงหนังทดลองวิดีโอ performance นะครับเหล่านี้เนี่ยเราเรามีอยู่ในบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่โดยตลอดอยู่แล้ว แล้วเฉพาะในเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้กับศิลปินที่กำลังกำลังทำงานนะครับกำลังอาจจะเป็นเพิ่งจบหรือว่าจบมาใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้มีโอกาสแจ้งเกิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความท้าทายแล้วก็มีความเสี่ยง
Mm.
นะครับแต่เราเราคิดว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสซึ่งกันและกันนะครับ
Mm.
การที่ศิลปินได้รับโอกาสมาตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องแสดงสุดฝีมือนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราเราพยายามที่จะเปิดเปิดในที่นี้เนี่ยมันโยงไปถึงเปิดแบบ Open Call ด้วย
Mm.
เราทุกครั้งไปที่เราจัดเนี่ยเราจะมี Open Call
Mm.
นอกจากภัณฑารักษ์เลือกงานแล้วเนี่ยเราจะมีการประกาศ
Mm.
ให้ศิลปินทั่วโลกเลยนะสามารถสมัครเข้ามา
Mm.
แล้วแต่ละครั้งไปเนี่ยเราก็จะมีผู้สมัคร เจ็ดร้อย แปดร้อย รายเข้ามา แต่ปีนี้เราอยากจะเน้นเรื่อง performance นะครับผมคิดว่าเป็นเป็นอะไรที่
Mm.
มีความหลากหลายแล้วก็ สามารถที่จะดึง ศิลปินที่เราไม่เคยคิด ว่าเราจะได้เจอนะครับเขาเป็นคนติดต่อเราเข้ามา แล้วภัณฑารักษ์เนี่ยจะเป็นฝ่ายเลือกซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความความน่าตื่นเต้นด้วยนะครับในช่วงสี่เดือนที่เราจัดเนี่ยจะมีการแสดงอย่างต่อเนื่อง แล้วผมคิดว่าจะมีอรรถรสที่
Yeah.
แล้วก็ความหมายของคำว่านางฟ้าผจญมารได้อีกมากมาย
Mm.
คำถามสุดท้ายนี่ก็คือมีมีความคาดหวังอย่างไร กับ ชีวิตใน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ที่เราจะต้องอยู่ด้วยกัน <laughs> มันจะต้องผจญภัยกันมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็สนุกแล้วครับแค่ได้มาเจอกันคุยกันใช่ไหมฮะเรื่องต่างๆผมว่าไอการทำแบบที่ผมก็เคยมาที่บางกอกอาร์ตเบียนนาหลายคนใช่ไหมฮะผมรู้สึกว่าอย่างที่อาจารย์บอกเป็นการเปิดเปิดตาไม่ใช่มีการจะให้คำตอบเป็นการตั้งคำถาม
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะช่วยกันคิดอย่างนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะธีมข่าวที่นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คือมันไม่มีคำคำตอบตายตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำให้เราพวกเราก็สามารถจะมีโอกาสได้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยพอเริ่มศิลปินเข้ามาก็มีกลายเป็นวงใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ อืม
พอวงจากเริ่มจากภัณฑารักษ์ไปที่ศิลปินใช่ไหมศิลปินไปที่กลุ่ม community ชุมชนกลุ่มทั่วไปเราว่าเออทำให้มันทำให้การสนทนามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผมว่ามันก็น่าสนใจถึงแม้จะไม่อยู่ที่กรุงเทพก็ตามเนี่ย บางกอกแบนเนี่ยก็คือมี impact กับทั่วโลกไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าจะมีโอกาสจะได้คุยเรื่องนี้กับทั่วโลกด้วยนะครับ
ครับครับ
เออก็ จริงๆแล้ว ทุกๆสองปี เราก็อยากเห็น เอ่อเมืองกรุงเทพ เหมือนถูกใช้ ในเอ่ออีกแบบนี้
อืม
เนาะเอ่อการการที่งานแบบ Bangkok Art Biennale ได้เอ่อมีการนำงานศิลปะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่ปกติแล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันหรืออาจจะคาดไม่ถึงว่า ควรมีงานศิลปะอยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือเคยมีหรือเปล่าคิดว่าการที่เราสามารถเอ่อ เรียกว่าอะไรดีไม่ไม่เชิงทะลุเข้าไปในการแบ่งแยกพื้นที่กันแบบนั้นแต่แบบการยืดหยุ่นในการใช้พื้นที่แล้วจากพื้นที่นั้นมันก็จะมีเนี่ยแหละค่ะปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างชุมชน ออเดียนซ์ต่างๆคือ อยากเห็นอะไรแบบนี้อีก
ครับ
เยอะๆ
ครับ ก็บางกอกอาร์ตเบียนนาเล่เราก็ทำการผจญภัยมา หลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสภาวะ เศรษฐกิจสังคมการเมืองที่ร้อนแรงเราเราเจอมาหมดแล้วนะครับโควิดเราก็เจอเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือได้ว่า ชาวกรุงเทพเริ่มเริ่มคุ้นชินกับคำว่าบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของชีวิตของเขาเพราะว่าเราเราออกไปหา
Mm.
เราออกไปหาผู้ชมด้วย แต่อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ความรู้ผมคิดว่า กรุงเทพเนี่ยกำลังเป็นที่จับตามองของของชาวโลกในวงการศิลปะและอื่นๆด้วยนะครับ ก็เป็นสนามแห่งการผจญภัยในเรื่องของปัญญาเรื่องของการปะทะในเรื่องของความคิดนะครับแล้วมันจะส่งผลที่ดีมากเลยกับผู้ดู เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากจะไปโน่นนี่ต่างประเทศเบียนาเล่โน่นนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยอยู่ที่นี่แล้วนะครับบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่อยู่ที่บ้านเราแล้ว
อืม
แล้วเราใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องขององค์ความรู้นะครับมหาวิทยาลัยที่อบรมนะครับต่างๆ ทั้งต่างประเทศและในประเทศเนี่ยมีวิชาเกี่ยวกับภัณฑารักษ์เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการศิลปะมากมายนะครับแล้วเราก็มองว่าเราขาดอะไรนะครับใน Art Ecosystem นะครับในในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับในบ้านเรา สิ่งเหล่านี้เป็นการเป็นการเติมเต็มให้กับผู้ที่อยากจะรู้ผู้ที่อยากจะสอนผู้ที่อยากจะปฏิบัติ เพราะเรามองว่าผู้ทำงานศิลปะเราเรียกว่า art workers เนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ศิลปินไม่ใช่ภัณฑารักษ์ครับแต่ผู้ที่อยู่ในวงการ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วเราจะไปเสริมตรงไหนได้นะครับที่ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยเราเรามองแล้วว่ามันช่วยได้แน่นอน แล้วอาชีพของ art workers หรือคนทำงานศิลปะเนี่ยมีมีแน่นอนในวงการบ้านเรา แล้วบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่จะเป็นส่วนส่วนเติมเต็มนะครับในการที่จะให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้ได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ผจญภัยไปร่วมกันครับครับ